ประสานงานของเราที่ติดต่อกับทาง
ทาง ครับ
247 เขาก็บอกว่าทุกอย่างมีการโชว์เหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิม
อืม
แต่เราบอกว่าแล้วมันจะได้เหรอ เพราะว่าเราเองก็ชอบพีพีมากนะคะพีพีเนี่ยเขาสนิทกับแอนชิลีเขาก็ดู
อา เออ
MUT ของเราให้เกียรติเรามาก
อืม
เราก็เลยบอกว่าเอ้า แล้วยังไงเนี่ย แล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่ง หลังบัตรเนี่ยก็จะมี MUT ทั้ง 4 คนเนาะแต่ว่ายังไม่มีรูปแอนนาเสือจริงๆแล้วแอนนาเสือเนี่ยเป็นคนที่จะมอบมงปีนี้เป็นตัวไฮไลท์
เออ เออ เออ
แต่เราก็มีการคุยกันนะว่าเดี๋ยวจะต้องมีแอนนาเสือนะ
เออ
แต่ว่าการปล่อยบัตรออกไปเนี่ยทางเราไม่รู้เลย
เออ
แล้วเราก็มารู้พร้อมทุกคน
อืม อืม
ก็เลยวันนี้จะเชิญเขามาประชุมว่ามันเป็นอะไรยังไง
อืม
ค่ะ
ได้คำตอบเบื้องต้นหรือยังพี่ปุ้ยว่าทำไมไม่มีรูปน้องอะค่ะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวมาอะไรเดี๋ยวมาอธิบายให้พี่ปุ้ยฟังก็เลยนัดกันวันนี้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วทุ่มกว่าๆเนี่ยทาง 247 ก็จะมาหารือกับเราว่าเป็นไปมันเป็นเพราะอะไรเพราะเราถามเลยว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม พี่ปุ้ยกังวลว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ไหมครับเพราะแฟนคลับน้องพีพีตอนนี้ก็ต้องการที่จะ refund คืนในเรื่องของบัตร็
ก อันนี้ก็จะบอกเลยนะคะ ถ้าอันนี้ถามพี่ปุ้ยเป็นคนตรงอยู่แล้ว ถ้ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ก็ต้องเป็น เพราะว่าเขาก็รักของเขา
อืมเนาะ
เขาก็รักของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟนะคะ
อืม
ในการที่เราเชิญศิลปินระดับใหญ่มาซึ่งก็มีคนรักมากมายเต็มไปหมดทั้งโลกแบบนี้
อืม อืม
มันต้องระมัดระวังมากมันต้องระมัดระวัง
อืม
ถ้าเชิญมากี่คนก็ต้องลงรูปเขา
อืม อืม
ให้ครบ เพราะฉะนั้นมันก็จะดูแปลกๆเหมือนกันค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ ก็คือมันจะมีอีกกระแสหนึ่งคือพอไม่มีรูปน้องน้องยังมีน้องยังต้องขึ้นน้องยังขึ้นโชว์
เออน้อง
น้องขึ้น
อยู่ไหม
ยังขึ้นปกติ
ค่ะเพราะว่าอันดับแรกเลยพี่ปุ้ยก็เอ๊ะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทีมงานของพี่ปุ้ย
เออ
สื่อสารองค์กรพี่ปุ้ยก็โทรไปเลยนะคะ ทางนู้นเขาก็มีคิวอะไรเรียบร้อยลงเรียบร้อยค่ะ
ครับ อืม อืม
เรื่องของการที่ น้องจะไม่ได้ขึ้นเนี่ยไม่มี เพราะเขาก็ล็อกคิวลงคิวมีการทำสัญญากันเรียบร้อยค่ะมันอยู่ที่ว่าทำไมเราทำบัตรออกมาไม่มีรูปเขา
อืม
ซึ่งพี่ปุ้ยก็ยังไม่ได้รับการอธิบาย ไม่ได้รับการพูดคุยใดๆจาก 247
อืม
ก็เลยเชิญมาวันนี้เนี่ยแหละค่ะ หลังจากที่จบรอบ keyword แล้วก็จะคุยเรื่องนี้ค่ะ
อืมพี่ปุ้ยคิดว่าปัญหานี้มันได้รับการแก้ไขช้าไปหรือเปล่าครับเพราะ
ช้ามากค่ะ ช้ามาก มันจะต้อง alert เร็วกว่านี้ โดยเฉพาะมันเป็นเรื่องที่
อืม
sensitive เป็นเรื่อง crisis ถ้าเป็นเราเราจะต้องรีบแก้ปัญหาเลย อย่างมากเราเรียกบัตรคืนหมดเลย แล้วออกบัตรใหม่อะไรก็ได้มันมีวิธีทำเยอะแยะนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่า
อืม อืม อืม
ก็วันนี้บอกว่าต้องมาเจอกันแล้วล่ะ เพราะไม่งั้นเนี่ยไม่ได้
อืม
พี่ปุ้ยก็คิดว่าส่งนางงามของเราไปร่วมโชว์ด้วยนะคะ มันก็เราต้องมีสิทธิ์จะถามเหมือนกันค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ตอนนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างคะพี่ปุ้ย
ก็สำหรับ MUT ยังไม่มีอะไร เพราะเราก็ยังไม่รู้มันจะเกิดอะไรหรือยังไง เราก็มีหน้าที่ เตรียม นางงามของเราให้ไปซ้อมไป fitting กับเขาเพื่อให้มันเกิดโชว์แค่นั้นเองค่ะ
คือจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของ247ที่เขาเป็นคนจัดแต่คือยังไงมันก็ใช้ชื่อว่า MUT Max คือผลกระทบมัน่ก็คือถล่มแม่ปุ้ยอยู่แล้ว
ใช ใช่ ผลกระทบก็เดี๋ยวจะมาหาว่าทำไมแม่ปุ้ยทำแบบนุ้ยแบบนู้นก็ต้องบอกกันตรงนี้เลยค่ะว่า
อืม
แต่จริงๆเนี่ยแม่ปุ้ยพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่าMUT หรือ TPN เราไม่ได้มีสิทธิ์ไปวุ่นวายตรงนั้น มันเป็นเรื่องของ 247 กับทางบริษัทของศิลปินในแต่ละค่ายโดยเฉพาะทางของเกาหลีนะคะ เรามีหน้าที่จอยในเรื่องของนางงามของเรา เหมือนกับเรามามีอีเวนต์ร่วมกันนะ คุณต้องการนางงามของฉันไปร่วมโชว์ด้วย มันก็เป็นการเปิดตัวที่เก๋ดีเท่านั้นเองค่ะ
แล้วแบบนี้พี่ปุ้ยจะเป็นจะคือจะคุยกับทางผู้จัดใช่ว่าแบบต้องมีลูกน้องอันนี้คือก็คือต้องเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะพี่ปุ้ย
247 ใช่ใช่ ใช่ จะต้องคุยว่า คือไม่รู้ว่าจะแก้ไขยังไงต้องถามเขาก่อน
อืม
อันนี้มันคือเป็น message ที่เราไม่รู้เลยอ่ะมันตอบอะไรไม่ได้แม้กระทั่งพวกเรากันเอง
อืม อืมเพราะยังไม่ได้คุยอ่า
ใช่ แล้วก็เราบอกว่า เกิดอะไรเราก็มีการในมันจะมีกลุ่มเนาะกลุ่มไลน์สำหรับ247แล้วเราก็ถามกลุ่มไลน์ไป ก็ค่อนข้างช้าในการสื่อสารนะคะ
อืม
ทีมเราก็บอกว่าช้ามากในการสื่อสาร แต่วันนี้เรียนเชิญมาละ เพราะว่าพี่ปุ้ยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่อง sensitive
อ่า
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักความศรัทธาที่เขามีให้กับศิลปินของเขา เราไม่ควรจะเอิงเอยอ่ะไม่ได้เลย อันนี้ไม่ได้เลยค่ะ
ณตอนนี้พี่ปุ้ยอยากจะส่ง message อะไร
ถึงแฟนคลับเพราะหลายๆคนก็คงเสียความรู้สึก
ไปให้แฟนคลับของน้องพีพี
ก็อยากจะบอกแฟนคลับน้องพีพีนะคะ
ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนกันค่ะแม่ปุ้ยก็ รักน้องพีพีคือชอบเขาอะเขาเป็นเด็กมีเสน่ห์อะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ปุ้ยก็ไม่ได้คือเราไม่ได้โบยนะคะ แต่ TPN ไม่ได้มีสิทธิ์ในการไปวุ่นวายกับเรื่องราวของศิลปินค่ะ มันเป็นเรื่องของทาง 247 เดี๋ยวเราจะเชิญเข้ามาแล้วค่ะ เชิญเข้ามาคุยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นทำไมไม่มีรูปน้องพีพีแล้วจะดำเนินการอะไรยังไง เพราะยังไงก็ยังมีคิวน้องพีพีต้องโชว์อะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
ค่ะ
อย่างที่เปิดไปในรอบแรก First Gate ก็ดราม่าเลยค่ะว่าให้ซีนกับตัวเต็งมากเกินไป
ก็เราก็จะเห็นแล้วนะคะ จริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ได้ให้ซีนกับตัวเต็งหรอกค่ะ เพราะว่าในวันต่อมา EP 2 ทุกคนได้ซีนเท่ากันหมด และที่สำคัญตัวรองน่าจะได้ซีนมากกว่าตัวเต็งด้วยซ้ำไป เรายังมีอีกหลาย
อืม
EP ให้ได้พิสูจน์กันนะคะ เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ยเดี๋ยวเชื่อเถอะยิ่งผ่านการแข่งขันไปในแต่ละรอบแต่ละรอบไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเห็นเลยค่ะว่าบางทีเนี่ยสิ่งที่เราคาดคะเนหรือคาดการไว้มันอาจจะไม่เป็นไปตามนั้นก็ได้ค่ะ
อย่างบางคนเขาบอกว่าแม่ปุ้ยจับตัวเต็งมาเดินด้วยกันสองคู่แทนที่จะเอาตัวเต็งไปเดินกับคนอื่นจะได้เป็นสี่คู่
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ สมมุติว่า อะอย่างแม่ปุ้ยมีประสบการณ์ในการเดินที่เชี่ยวชาญมากแล้วเดินออกมาสวยเดินมาหยุดโลกถ้าไปจับฉลากหรือจับไปเจอกับผู้ที่เขาเพิ่งเข้ามาเพิ่งประกวดด้วยใจที่กล้าหาญเนี่ยเท่ากับเราไปฆ่าอีกคนหนึ่งนะพี่ปุ้ยว่ามันเป็นมวยผิดคู่
อืม อืม
ในการส่งมวยชก
อืม
คุณยังต้องส่งให้น้ำหนักมันตรงกันน่ะเพราะไม่งั้นมันเขาเรียกว่ามวยคนละรุ่นมันไม่ได้อะค่ะ
อืม อืม อืม
มันเป็นการฆ่าอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปเพราะฉะนั้นอ้าวในเมื่อคุณบอกว่าโอ๊ยคนนี้ตัวเต็งเดินแบบสถานโลกาคนนี้ตัวเต็งเดินมาเป็นแบบนางพญาคนนี้เดินเก่งต้องเอามาเจอกันเพื่อมันอยู่ในสเกลเท่าๆกันก็ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบค่ะ
อย่างกระแสในรอบแรกคนก็ค่อนข้างที่จะวิจารณ์พี่เต๋าแรงเพราะว่าค่อนข้างที่จะวิจารณ์นางงามแรง
ค่ะเราก็ตามสไตล์พี่เต๋าเราก็ไม่ได้มีการพูดคุยกันว่าพี่เต๋าเข้าใจพี่เต๋าก็บอกว่าคืออยากจะให้น้องอ่ะเป็นคือคนเราอ่ะจะตัวใหญ่ตัวเล็กไม่สำคัญแต่ว่าคุณต้อง firm คุณต้องออกกำลังคุณต้องสุขภาพดีอ่ะเราก็บอกว่าถ้าพี่พูดอย่างนี้มันก็ไม่มีปัญหาหรอกนะคะก็เป็นสไตล์ของแกแต่ว่า จุดประสงค์หรือว่าความเจตนาแกก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะก็ไม่เป็นไรเราก็ได้บอกแล้วว่าอย่างนี้ไม่ได้ก็ต้องคำพูดมันต้อง soft ลงอย่าให้เขารู้สึกว่าโดนบูลลี่พี่ปุ้ยเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจวันนั้นก็เป็นการเสียมารยาทนะเพราะว่าเราเดินออกไปเพื่อที่จะปกป้องพวกเขาเลยจริงๆเป็นการเสียมารยาทเพราะเราไปเหมือนไปหักหน้ากรรมการแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยพี่ปุ้ยคิดว่าต้องไปให้กำลังใจน้องๆว่า
save นางงาม
Real Size Beauty ความสวยงามที่มันมาจากข้างในก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ
อย่างวันนี้คือจริงๆเราก็ตั้งใจอยากจะให้มันตรงเวลาแต่ก็เกิดกระแสดราม่ากระเทยทัวร์ลงอีกแล้ว
ใช่เห็นไหม ก็ถึงบอกไงคะว่ามันอาถรรพ์นะเจ้าที่ไม่ชอบให้ไลฟ์ตรงเวลาเจ้าที่ให้
เออ
late นะคะพอตรงเวลาปั๊บก็มีเหตุเห็นไหมคะทุกคนแชร์กันหมดเลยปกติแล้ว
เออ อ่ะ
เวลาเราไปดูคอนเสิร์ตหรือไปดูโชว์เนี่ยเราก็มักจะต้องห้ามให้ปิดมือถือตัดสัญญาณแต่เราก็ไม่ได้ทำเราไม่คิดว่าจะแชร์กระหน่ำกันไลฟ์กระหน่ำกัน
เออ เออ
ทุกบ้านแบบนี้นะคะก็แก้ไขปัญหากันไปค่ะ
เออเออ เออสำหรับในครั้งหน้าเราต้องระมัดระวังเรื่องเวลา
ก็วันนี้ก็ไลฟ์ตรงนะ
เออแต่มันเกิด
ใช่แต่อันนั้นมันก็ต้องไม่นับล่ะใครจะไปรู้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะก็จะพยายามบริหารเวลาให้ดีขึ้นอย่างเราก็แจ้งกรรมการแจ้งผู้ร่วมงานทุกคนว่าต้องมาให้ตรงเวลา
อืม
เราจะออกมาออกสื่อว่ามันช้าเพราะคนนั้นคนนี้ไม่ได้เอาเป็นว่าจะดุขึ้นนะคะใครมาไม่ทันหรือไปตัดเลย
อย่างเซอร์ไพรส์ล่าสุดเลยค่ะเมื่อกี้แม่ปุ้ยหลังจากที่จบแล้วเอานางงามออกมาเดินอีกเซตละ10คนบางคนบอกว่าเอาออกมาเพื่อช่วยตัวเต็งบางคนอันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็น่าจะได้เห็นว่าเขาไม่ได้ถามตัวเต็งเลยเพราะตัวเต็งก็ตอบจ้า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 อยู่แล้วการเขายังชอบในประเด็นของน้องๆหลายคนตอบดีนะแต่ด้วยเวลาที่มันมีแค่30 วินาที เขาก็เอามาขยี้ตามที่เขาอยากจะรู้เพิ่ม ซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีค่ะ
อืม
จะบอกว่าช่วยตัวเต็งคงเป็นไปไม่ได้ว่าตัวเต็งไม่โดนถามเลยจริง
เออ
ๆ พี่ปุ้ยว่ามันก็ไม่ยุติธรรมนะ เราไปเนี่ยเราไปอย่างเงี้ยคือจริง ๆ แต่ละด้อมเนี่ยแหละฟัดกันแรง เพราะฉะนั้นก็ความซวยของตัวเต็งเลยจริงๆกรรมการเขาอาจจะอยากถามก็ได้เขาก็เลยไม่ถามตัดปัญหาจริง
อืม
ๆ เสียโอกาสนะ
ค่ะแม่ปุ้ยค่ะ
ค่ะ
keyword ค่อนข้างหลากหลายเลยในปีนี้เรามีแนวทางการคัดเลือก keyword ยังไงบ้าง
ก็ keyword ปีนี้ถ้าสังเกตดูอ่ะมันจะเบากว่าปีก่อนๆเยอะมากเลยสังเกตไหมง่ายอ่ะสำหรับแม่ปุ้ยคือง่ายแต่ประเด็นคือขนาดง่ายยังตอบกันไม่ได้เพราะอะไรน้องๆตื่นเต้น น้องๆตื่นเต้น
เรื่องการเมืองเยอะขึ้นเรามีฝากการเมือง
ใช่ ก็ มันเพิ่งผ่านการเลือกตั้งไป ตอนนี้การจัดตั้งรัฐบาลก็ยังไม่เรียบร้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ควรจะถามถูกไหมคะ ไม่มีอะไรเลย
นางงามมีส่วนช่วยสื่อสารเรื่องประเด็นสังคมหรือการเมืองได้ยังไงบ้าง
นางงามมีส่วนมากนะคะ เพราะนางงามควรจะกล้าออกมาพูดในสิ่งที่ถูกต้อง แต่แน่นอนการวิจารณ์เรื่องการเมืองเนี่ย เราต้องวิจารณ์ในมันที่เหมาะที่ควรอ่ะ แล้วก็วิจารณ์แบบมีเหตุผลมีตรรกะ ไม่ใช่ว่ามาด่าหยาบคาย มันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย ก็อยากให้นางงามเนี่ยเป็นกระบอกเสียงในเรื่องนี้ด้วยว่าคุณวิจารณ์ได้เลย แต่ต้องวิจารณ์ด้วยเหตุและผล เพราะว่าเด็กๆดูอยู่เยาวชนดูอยู่อ่ะ มันไม่ควรวิจารณ์ด้วยความแบบ hate speech อะนะคะ แค่นั้น
อ่ะฝากติดตามใน episode ต่อไปรอบต่อไป
ก็จะบอก ติดตามใน episode ต่อไปรับรองสนุกแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องราวอีกเยอะ เดี๋ยวจะมีรอบเอานางงามมา battle กันอีกในเรื่องของการ
อ่า
โต้วาที
อ่ายังมีอีกใช่ไหม
สนุกมีเพราะว่าเราเน้นนอกเหนือจากความสวยแล้ว
อ่า
เราเน้นเรื่องของสมองสมาธิสติปัญญา เพราะฉะนั้นรอบ battle ต้องมีแล้วมันก็จะมีรอบที่เรียกมาขยี้ส่วนตัว เช่น สมมุติคุณไม่ได้มง คุณบอกว่าคุณจะต้องได้มง แล้วถ้ามันไม่ได้ขึ้นมา คุณจะประคอ
คุณจะทำยังไงอ่า
งยังไง ประคองตัวคุณประคองด้อมยังไง เพราะเราตัดสินกันหน้างานจริง
อืม
ๆ ค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ถ่ายรูปก่อน